สวัสดีเด้อจ้าทุกคน ย่าดาวนอร์เวย์มาแล้วเด้อจ้า เอาบรรยากาศการเดินทางตอนย้ายบ้านจ้ะ ย่ากับปู่มากันสองคน มาจะเดินเองขับรถมาเองกันสองเท่าค่ำไหนก็นอนนั่นพักนั่นนี่ระหว่างทางก็ ระหว่าง ก็จำไม่ค่อยได้นะเพราะมันไว้หลายวันแล้วเนาะจ้ะเนาะย่ามาถึงบ้านตั้งแต่วันอาทิตย์จะบ้านใหม่ตั้งแต่ ภาคใต้ นี่จุดนี้ก็คือที่ระหว่างไอ้ บูเดอร์จ้ะ จำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิด ก็จำไม่ได้เนาะมันหลายวันแล้วก็ลืม ระหว่างบูเดอร์บูเดอร์มา มาทรอนเฮียมจ้ะ ก็ที่ประมาณนี้ พักรถมาดึงมันเสียเวลาตอนเติมไฟฟ้าจ้ะมันตั้งชั่วโมงสี่สิบนาทีกว่าจะเต็ม ก็พากันพักมาเลยตามตูดกันมาเรื่อยเมื่อยก็หยุดพักกินกาแฟดึงกินข้าวเข้าห้องน้ำนอนละในรถคุณปู่ก็เมื่อยแกก็นอนในรถ มันก็เนาะวิวสวยเห็นมันสวยก็เก็บมาฝากเห็นหลายคนบอกว่าเดินทางก็ ถ่ายคลิปมาให้ดูดึงเด้อย่า ย่าก็เลยมาถ่ายให้ดูจากคุณปู่ก็ก็เมื่อยแต่ว่าก็เวลาย่าถามแกก็บอกฉันไม่เหนื่อยหรอก สองเท่าจ้ะเป็นหมู่กันลอยๆเขาทำทำหลายหลายเส้นทางเส้นนี้ ระหว่างทรุมเซอร์มาไอ้ บ้านอยู่ใหม่นี่จ้ะ บ้านใหม่นี่ก็หมู่บ้าน เขตเขตของไอ้ ก็อู้น้ำตกสวยเนาะกันเนาะสวย ไอ้บ้านย่าดาวที่อยู่ใหม่นี่ก็ ชื่อ เขตเอ เวดิกสตรา ตามเส้นทางบางทีก็ฝนตกดึงบางทีก็นั่นดึงจ้ะ ก็ขอโทษด้วยต้องพากใส่เสียงใส่เอาคุณปู่ก็กับ เก็บของไอ้ ไอ้เอาของออกที่ตั้งเขาบ้านเขาอะไรน่ะจากยากกับ กับหน้ากับหลังเนาะ พวกเราก็มาเก็บของเขาพื้นที่ก็ยังไม่ได้เข้าที่จ้ะ ตามทางมาน้ำตกก็สวยฝนตกก็แรงแรง นี่จ้ะ บรรยากาศสวยก็มาฝากกันเนาะค่ะเนาะ การเดินทางมาถึงนี่ก็ ปลอดภัยดีจ้ะแต่ว่าก็เหนื่อยกันคักนอนตั้งสามคืนพักตามทางมาเรื่อย จ้ะ เห็นนั่นก็ ภูเขาสวยๆก็ ถ่ายมาคลิปมานึกได้ก็ถ่ายตอนนี้มันไม่ได้พูดไงเพราะว่า บางทีก็ลืมเนาะก็เลยมาพากใส่เอาทีหลังที่นี่ก็ จำไม่ได้ว่าถึงจุดไหนแล้วแต่ตอนถ่ายคลิปเดี๋ยวก็มี อันไว้ดอกจ้ะ ที่ประมาณนี้ บางที่บางจุดก็เหมือนอยู่ทางภาคเหนือเราเป็นภูเขาหัวโล้นดึงอะไรดึงแล้วค่ะ แต่พอมาแต่ไทยนี่อยากพูดเองก็ค่อยฟังเอาเนาะค่ะเนาะ <laughs> เก็บมาฝากกันแล้วจ้า แต่ก็ยังมีอีกหลายคลิปอยู่แต่ว่าก็จะไม่ลงหมดดอกค่ะ นี่ก็ นี่จะเห็นลุงก็เลยถ่ายเอาไว้ตอนพักรถ ก่อนที่ถึงทรอนเหียมพักรถชาร์จไฟ เห็นสวยก็เลยมาถ่ายลุงกินน้ำให้ดู ก่อนที่เขาที่พักเออก่อนที่ถึงทรอนเหียมพักโรงแรมกัน พักหายเหนื่อยแล้วแต่ละกว่าจะไปถึงนู่น เออทรอนเหียมน่ะมาไม่ถึงก็เลยหยุดพักโรงแรมก็ทางผ่าน นี่ยาก็ชี้แหละชี้โบชี้ใบให้ดูลุงกินน้ำมันสวย ค่ะเวลารอชาร์จแบตจ้ะ ชาร์จแบตมันนานชาร์จไฟฟ้าโอ้พูดไม่ผิดพูดก็ไม่ถูก ชาร์จไฟฟ้า มันเสียเวลาตรงนี้เนี่ยชาร์จตั้งแต่ บูเดอร์มาถึง โรงแรมข้างทนเหี่ยมก่อนถึงทนเหี่ยมนี่ก็ชาร์จแบตไอ้ชาร์จไฟตั้งสามรอบจ้ะรอบละสี่สิบร้อยสี่เอ้ชั่วโมงสี่สิบนาทีหน่วยสามสิบนาทีถ้าไม่เต็มร้อย จ้ะ ทีนี้เราก็พักรถเสร็จแล้วเราก็นั่งรถไปต่อไปพักโรงแรมก่อนถึงทรอนเฮียม แล้วหลังจากตื่นเช้าก็พากันไปแต่เช้าก็มาถึงบ้านก็ถ่ายคลิปไว้อีกอยู่แต่ก็จักนั่นแม่ นี่แหละจ้ะก็ไปนั่งไปมาสองเท่าลอยลอยลอยอย่างนี้แหละคำไหนนอนนั่งเหมือนนกเข้าละจ้ะ มันก็สวยดีวิว ฝนตกดึงดีดึง นั่งไปต่างก็ถือว่ามาเที่ยวกับพักไปเรื่อย เหนื่อยไหนก็ค่ำไหนก็นอนนั่นเหนื่อยก็นอนนั่นลุกขึ้นได้ก็ไปต่อ หิวข้าวก็พากันแวะปั๊มเข้าห้องน้ำ เนาะจ้ะ ชีวิตต่างเอยชีวิตเอ คนเฒ่า สองเฒ่า วัยเกษียณแต่ย่าวัยชีโลก สวยงามไหมคะทุกคน วิวสวย เลยจะเอามาฝากให้พี่น้องได้ดูเห็นหลายคนอยากเห็น นี่ก็ยังไม่หายเหนื่อยดอกค่ะแต่ว่าก็อยากให้พี่น้องได้ดู ตามเดินทางที่ตามคำเรียกร้องที่พี่น้องอยากเพื่อนๆที่พี่น้องอยากเห็นมาเนาะ ขอมา ตาก็มองหาแต่ป่าเห็ดเลยพี่น้องเอ้ยวันนี้วันที่สิบเจ็ดสิงหา เหี้ยแล้วก็มองหาแต่ป่าเห็ดเลยเนาะตรงนี้ฤดูการเก็บเห็ดเด็กตากระจ้องดูป่าตรงนั้นตรงนี้หูน่ะ ที่เคยนั่นแหละเราเนาะเราชอบเก็บเห็ดนะจ๊ะเนาะทะเลไอ้ไอ้อ่าไอ้นั่น โอ้ยน้ำตก <laughs> เนี่ยตากระจ้องหาแต่ป่าเห็ดตามทางมานี่ เจอเห็ดคันตะแลนหลายกลุ่มเหมือนกันตามทาง ตอนนี้รถก็มุ่งนะ เอ้ยตอนนี้รถออกมาจากไอ้ แถวข้างกูเดอร์ละ มุ่งหน้าไปทรอนเฮียมจ้ะตอนนี้เมื่อออกมารถออกมาได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วออกจากโรงแรมมา จะจะดุงนาไปโทรเนียมจะไปบ้านใหม่เด้อจ้ะเด้อ นี่ไปบ้านใหม่อยู่ทางนี้ทางใต้ที่ชายแดนสวีเดนโนนอร์เวย์ก็เออ ไม่ไกลเอ สนามบินเมืองหลวงดอกจ้ะโอสโลน่ะ แต่หมู่บ้านชื่อว่าเฮตเตอร์วูดฟอร์วีชุบเป็นนี่ เอ่อเฟดิกสตา จะหมู่บ้านเฟดิกสตาอยู่ทาง ที่ชายแดนสวีเดนจ้ะนี่ประมาณนี้แหละ ปู่ก็ยาอยู่นี่นี่ปู่ขับรถ การมาออกมาได้ ครึ่งชั่วโมงเกือบนั่นแหละ แล้วก็ยึดจอดรถเติมน้ำมันเติมไฟอีกจ้ะใช้แบตเตอรี่ใช้อะไรเฮ้ย ไฟน่ะไฟฟ้าน่ะนี่น่ะโอ้ยอยากพูดอะไรไม่ถูกเด้อค่ะเด้อ จะถือจะซากันเนาะนี่จ้ะ ไปเรื่อยๆครับลงไปเรื่อยขึ้นพักไม่ขึ้นนี่แถวกลางไอ้ ไอ้บูเดอร์นี่ก็เป็นขึ้นที่สองแล้วจ้ะ บ้านบนภูเขา ฮิตฮิตะอะไรฮุส
Hytte, her er bare hytte.
อืมบ้านเอา บ้านพักตากอากาศจ้ะ ฝั่งนี้ก็เป็นน้ำตกสวยๆน้ำตก ต้นไม้บังนะคะเนาะ วิวจะสวยวันนี้ฝนไม่ตกแล้วค่ะไม่ว่านี่ฝนตก คลิปนี้ก็ยากกระถ่ายทีละนิดเอาให้พี่น้องได้ดูเนาะค่ะเนาะ นี่คือขึ้นที่สองนอนจากบูเดอร์ก็ออกมาแล้วนี่ นี่ต่อสถานีต่อไปก็จะไป นอนกลางแรมทั้งเอทรนเฮียม พอทรนเฮียมเสร็จแล้วก็นอนอีกคืนนึง แล้วก็ ขึ้นขึ้นเป็นคืนสุดท้ายแล้วก็ไปเข้าหมู่บ้านเจ้าของเข้าบ้านใหม่ ย่ามาจากทรุมเสือยายออกมาแล้วขนของออกมาแต่คืนที่เล่าให้ฟังก่อนเนาะเท้าความแรกก่อนเนาะ ความแรกก่อนย่าออกมาจากเมืองที่ย่าอยู่บ้านเก่าน่ะ ประมาณสามทุ่ม เก็บของกว่าจีแล้วกว่าจีเอทำความสะอาดบ้านไว้รอเพราะว่าเขาจะมา ดูวันพฤหัสวัน อังคารหรือพฤหัสนี่แหละจำไม่ได้อะไรจ้ะก็เลยขนของออกแล้วที่นี่มันดึกก็จริงแต่ว่าก็ต้องออกมาเพราะว่าเราขนของออกหมดแล้วไม่มีที่นอนไม่มีอะไรไม่มีอะไร บ้านเราก็ทำความสะอาดแล้วเพื่อนก็บอกนอนต่อเยอะขึ้นก่อนจะเอาที่นอนมาให้นอนก็มาเสียเวลาเก็บคือเก่าก็เลยพากันขับรถออกมาชั่วโมงนึงมานอนไอ้บาดูฟอร์ดโรงแรม ของสนามบินบาดูฟอร์ดคืนนึงเพื่อไอ้ ไม่ต้องนอนโรงแรมเนาะค่ะเนาะเพราะว่าไม่ต้องขนเข่าของออกนอนโรงแรมแล้วก็ขนแต่กระเป๋าออก เสียแพงก็จริงแต่ว่ามันดีกว่านอนฮิตแต่ พอมันดึกแล้วก็จองโรงแรมไว้ก็ไปถึงนั่นก็ ดึกนี่นะ เออใช่ไปไปถึงบาร์ดิฟอร์ดขับรถไปสองชั่วโมงกว่า บาร์ดิฟอร์ด สองชั่วโมงกว่าเพราะว่าออกจากบ้านดึกสามทุ่มกว่านะ อันนั้นจ้ะ อันที่เห็นที่ ที่เห็นนี่คือทางรถไฟเด้อจ้ะเด้อ เขากั้นไว้รถไฟ กั้นทางรถไฟ มีกระท่อมฮิตาอะไรบ้านพักร้อนก็ตกปลา ไอ้ปลาไซมอนเนาะบ้านเองบ้านนี้บ้านนี้เขาเรียกเนาะแต่ภาษาบ้านนี้เขาเรียกไอ้ ลักเซน นี่พอมันเป็นน้ำทะเลไอ้สายน้ำจืดนี่จ้ะนี่สวยโอ้ยสวยสวยสวยพี่น้องเห็นไหม นี่จะก็จอดนี่ก็ตกปลาน้ำจืดด้วยจ้ะปลาไอ้ ไซมอน จะประมาณนี้ Den er ikke betalt, ikke sant? Ikke leiepark, bare gratis at ตกฟรีจ้ะเนี่ยน้ำนี่ รถจอด ตกอยู่กลางทางกลางอะไรมันเป็นน้ำจืดหน่อยจ้ะ ขบวนนี่ก็เป็นรางรถไฟ แล้วก็ป่าเฮ็ดย่าดาก็มองป่าเฮ็ดหาเฮ็ดอยู่นี่แหละ คนบ้าเก็บเฮ็ดนะกันเนาะปีนี้ไม่ได้เก็บหรอก แต่ของป่วยดาพอดีกับคนของยายดาคุณปู่ไม่มีเวลาว่างให้ ฉันเขากั้นทางรถไฟวิ่งก็วิ่งขนานไปก็ รถยนต์นี่แหละจ้ะ วิ่งเอ้ ยีบรรยายไปเรื่อยๆดูกันไปเรื่อยๆเนาะกันเนาะเห็น เห็นไล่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  ปู่ก็ก็ เห็นเถาใดก็ก็ขับรถแข็ง ตักจัด ไปกินกาแฟมา ไล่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 เลยเนี่ย ขึ้นเดี๋ยวให้ดูตรงนี้หน่อยนึงแล้วกันเนาะ ขึ้นยอดสูงสุดแล้วนี่ บรรยากาศอันนี้ญาติถ่ายตรงนี้ให้ดู เป็นฮิตแต่เป็นนี่เป็นแคมปิ้งจ้ะหมู่บ้านแคมปิ้งนี่ นี่ก็มาหาตกปลาลังปลาอะไรแล้วตั้ง นี่เป็นโรงงานอะไรนี่ไม่รู้ ตั้งนานก็แคมปิ้งกันจ้ะ เพราะมันเป็นเนี่ยน้ำจืดน้ำอะไรก็เพราะแคมปิ้งเจาะมาทำบ้านเนี่ยแล้วพักร้อนก็ได้มันพักตากอากาศตกปูตกปลาแคมปิ้งนี่ก็มาเช่าที่พักที่อะไรกันนี่น่ะแล้วก็ตกน้ำจืดปลาน้ำจืดเหรอฝรั่งเขานิยมเก็บผลไม้ป่าเดินภูเขาเดินเที่ยวก็มีฝรั่ง ก็ไม่ได้ กลัวอันตรายอะไรนะเพราะตอนนี้มันก็ไม่ชัดหมดน้ำตกไหลลงมาบนนู้นมันไม่เห็นชัด